สนับสนุนโดย สยามพารากอน สยามเซ็นเตอร์ สยามดิสคัฟเวอรี่ และไอคอนสยาม
การจัดเก็บภาษีขายหุ้นนะครับจะได้คุ้มเสียหรือเปล่ากับเรื่องของปริมาณการซื้อขายที่อาจจะลดลงรวมถึงขีดความสามารถทางด้านการแข่งขันนะครับ
อืม
ในช่วงนี้เองเราจะพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนนะครับคุณประกิต สิริวัฒนเกตุกรรมการผู้จัดการบลจ.เมอร์ชั่นพาร์ทเนอร์จำกัดครับตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วครับสวัสดีครับพี่ปิงครับ
สวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับในมุมมองของเรานะครับแนวคิดการจัดเก็บภาษีในครั้งนี้เองเนี่ยตามมุมมองของพี่ปิงมองเรื่องนี้ยังไงครับแล้วก็ผลที่ได้กับผลที่เสียเนี่ยมันคุ้มค่ากันไหมครับกับแนวทางชุดดังกล่าวนะครับ
ผลที่ได้กับผลที่เสีย อาจจะไม่คุ้มกัน
อืม
นะครับก็คือเพราะว่าที่ได้เนี่ยก็คือรัฐบาลเนี่ยก็จะได้ภาษีนะครับจัดนำส่งเข้ารัฐบาลถูกไหมครับ
ค่ะ
ครับ
รัฐบาลก็จะได้เอาบริภาษีนั้นไปบริหารก่อให้เกิดประโยชน์ ในด้านอื่นๆตามมา ผมมองว่า ภาษีเนี่ยในทางที่ดีเวลาเราจะเก็บจากแหล่งไหนก็แล้วแต่เนี่ย แหล่งนั้นเนี่ยมันควรที่จะต้องเจริญเติบโตขึ้นหมายความว่าเขาจ่ายภาษีแล้วเขาก็เติบโตขึ้นแล้วเขาก็จะได้จ่ายภาษีมากขึ้นมันน่าจะเป็นแนวทางที่ดี
ค่ะ
นะครับแต่ว่าทิศทางของการเก็บภาษีจากการขายหุ้นเนี่ย มันอาจจะมี side effect ตามมาเพราะว่ามันไม่ได้เหมือนกับ VAT นะฮะจริงอยู่ว่ามันเป็น
ค่ะ
เรื่องของ specific business tax เหมือนกันก็คือเป็นภาษีทางอ้อมเหมือนกันนะครับแต่ว่า
อืม ค่ะ
VAT เนี่ยยังไงเราก็คือต้องกินต้องใช้
อืม
ถูกไหมนะครับยังไงก็ต้องมีการบริโภคแต่ว่าไอ้ตัวภาษีจากการขายเนี่ย
ครับ
มันอาจจะเกิดเหตุการณ์ก็คือนักลงทุนเนี่ยอาจจะระมัดระวังในการซื้อขายขายมากขึ้น
ค่ะ
บวกกับ มูลค่าการซื้อขายกองตลาดเนี่ยมันกำลังแย่ลง
ครับ
นะครับเพราะว่าทิศทางเศรษฐกิจโลกนะฮะส่วนหนึ่งทิศทางเศรษฐกิจโลกไม่โอเคอย่างที่สองเนี่ยมีการดูดเงินสภาพคล่องออกอย่างที่สามเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์เรื่องของหุ้นกรณีหุ้นมอเกิดขึ้นแล้วก็นำมาซึ่งเรื่องของการจำกัดพวกการวางหลักประกันและการปล่อยมาจิ้นเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมแล้วอ่ะมูลค่าการซื้อขายในตลาดกำลังจะแย่ลง
อืม ค่ะ
ด้วยตัวมันเองพอมาเจอเรื่องของภาษีจากการขายหุ้นเนี่ย
อืม
มันก็จะกลายเป็นตัวซ้ำ
ค่ะ
นะครับแล้วลักษณะของตลาดหุ้นเนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบ เคลื่อนไหวด้วยอารมณ์ครับ
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีซ้ำเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนวนมาซ้ำอีกอ่ะยิ่งซ้ำยิ่งแย่หมายความว่าพอมูลค่าการซื้อขายลงลดลงความน่าสนใจของตลาดยิ่งแย่คนก็จะยิ่งซื้อขายน้อยลงพอยิ่งซื้อขายน้อยลงอ่ะมูลค่าการซื้อขายก็จะน้อยลงไปอีก คือช่วยกันซ้ำแบบมันเป็นการซ้ำแบบวนรอบอะครับ
ครับ
อืม
เคยเห็นไหมเวลาเราเป็นเกลียวหมุนวนรอบลงไปแล้วก็สไลด์ลงไปเรื่อยๆ
ค่ะ
อารมณ์เนี้ยแหละนะเพราะฉะนั้นแต่ว่า
อืม
ในปีแรกเนี่ยรัฐบาลอาจจะจัดเก็บภาษีนะฮะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยหน่อยนะฮะ10,000 กว่าล้านบาทนะครับ
ค่ะ
บนสมมติฐานว่ามูลค่าการซื้อขายเฉลี่ยของตลาดหุ้นไทยมันอยู่ที่ 50,000 ล้าน
ครับ
แต่ถ้าด้วยสถานการณ์ที่มันเป็นแบบนี้มูลค่าการซื้อขายมันจะลดน้อยลงมันอาจจะเหลือเฉลี่ยปีละ
อืม
40,000 ล้านหรือ 30,000 ล้านในอนาคต แปลว่าภาษีที่รัฐบาลจะได้ก็จะน้อยลง
อือฮึ
อื
นะครับเพราะฉะนั้นการเก็บภาษีในเวลาที่ไม่เหมาะสมเนี่ย
ม
ครับ
มันจะทำให้มีแต่จะแย่ลงแต่ผมไม่ได้แอนตี้เรื่องการเก็บภาษีนะ
ครับ
เพราะว่าในทางตรงข้ามถ้าเราเก็บภาษีในเวลาที่ดีนะครับเช่นตลาดเนี่ยมันพัฒนาการเนี่ยนะครับแล้วก็ทิศทางของมูลค่าการซื้อขายเนี่ยมันอยู่ในช่วงขาขึ้นพอดี
ครับ
อืม
นะครับรัฐบาลอาจจะกำหนดเกณฑ์ว่านะครับกระทรวงการคลังอาจจะกำหนดเกณฑ์ว่ามูลค่าการซื้อขายของตลาดเนี่ยถ้าเฉลี่ยแล้วเกินกว่า 50,000 ล้าน 3 เดือนติดต่อกันเราก็เริ่มเก็บเมื่อ
อ๋อ ค่ะ
ครับ
ไหร่มูลค่าการซื้อขายเฉลี่ยต่ำกว่า 50,000 ล้านกี่เดือนติดเนี่ยเราก็ให้พอไว้ก่อนนะพักไว้ก่อนพักเรื่องงานเก็บภาษีไว้ก่อนผมว่าถ้าเป็นกรณีแบบนี้มันจะโอเคกว่าที่เก็บแบบดุยๆอ่ะฉันจะเก็บอ่ะนะ
อือฮึ
อืม
มีแต่มาตรการเก็บอย่างเดียวแต่ว่าไม่ได้มีมาตรการอื่นหรือว่าเงื่อนไขอื่นรองรับเนี่ย
อืม
มันมีแต่จะทำให้อนาคตอ่ะรัฐบาลอ่ะได้ภาษีน้อยลง
อือฮึ
อืม
แล้วอุตสาหกรรมแล้วก็กลายเป็นว่าแหล่งที่จะจ่ายภาษีดีๆแหล่งนึงอ่ะมันอาจจะ แบบ
หดหายไป
ค่ะ
อาจจะหดหายไปแล้วมันเหมือนแบบเสียดายศักยภาพอะครับ
เออ ครับ
มันเป็นการน่าเสียดายอ่ะแทนที่จะได้เป็นแหล่งที่ป้อนเงินให้กับรัฐบาลใช่ไหม
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
มันกลายเป็นมาเก็บในเวลาแบบนี้ผมว่ามันดูไม่ค่อยโอเคนะครับ
ค่ะค่ะถามคุณปิงนิดนึงถ้าเกิดว่าไม่เห็นด้วยกับการเก็บ financial transaction tax แบบนี้ แล้วสำหรับเรื่องของ capital gain tax ล่ะคะแบบนี้จะฟังดูเข้าท่ามากกว่าไหมคะ
คือไม่ได้บอกว่าไม่เห็นด้วย
ค่ะ
อย่างที่บอกครับว่ามันเป็นภาษีทางอ้อมเนี่ย
อืม
มันโอเคตรงที่ว่ามันดำเนินการได้ง่ายถ้าเกิดเป็น capital gain tax อ่ะ
ค่ะ
มันจะต้องไปรวมกับภาษีทางตรงนะครับซึ่งหมายความว่ามันต้องไปรวมในส่วนของรายได้
ค่ะ
อือฮึ
อืม
ใช่ไหมครับเป็นส่วนในรายได้ของรายได้บุคคลพอไปส่วนในรวมของรายได้อ่ะอันนี้จะยิ่งอาจจะยิ่งแย่เข้าไปกันใหญ่เพราะว่า
อืม
พอไปรวมรายได้แล้วอ่ะครับกลายเป็นว่าแล้วถ้าเกิดเทรดหุ้นแล้วมัน
ค่ะ
แม้ว่าจะเป็นกำไรอยู่บนแม้ว่าจะเป็นภาษีอยู่บนฐานกำไรนะ
ค่ะ
แต่ว่าถึงเวลาแล้วถ้าเกิดคุณเทรดแล้วขาดทุนน่ะเขาก็ไม่ได้นับผลขาดทุนตรงนั้นมาหักออกจากรายได้ไง
อือฮึ
อืม
เคลียร์ไหมครับก็กลาย
ค่ะ
ครับ
เป็นว่ามีแต่กำไรเข้ามาอย่างเดียวรายได้เราก็บวมดิ
อืม
ใช่ไหมครับพอรายได้เราบวมอ่ะเราก็จะไปถูกเก็บเรทฐานภาษีในระดับ 30-35% ก็ได้
อ๋อ ครับครับ
มันจะยิ่งหนักมันจะกลายเป็นยิ่งหนักนะครับก็
อืม
มันไม่ได้เหมือนแบบภาษีนิติบุคคลที่
ครับ
ค่ะ
เอาหักลอสได้หักค่าใช้จ่ายได้
อะฮะ
นะครับผมก็เลยมองว่ามันเป็นภาษีทางอ้อมมันถูกแล้วเพียงแต่ว่ามันต้อง
อืม
Timing ใช่ไหมครับ
เพิ่มเงื่อนไขหน่อย
อา
อืม
ใช่มันต้องเป็นเรื่องของเงื่อนไขแล้วก็
จังหวะเวลา
ถ้ามูลค่าการซื้อขายโดยรวมแล้วมันไม่ถึงอ่ะไปฝืนเก็บแล้วมันมีแต่จะทำให้ภาพรวมอุตสาหกรรมแย่ลง
อือฮึ ครับ
มันเหมือนแบบคุณต้องขุนปูให้อ้วนๆอ่ะคุณค่อยมารีดอ่ะ
อืม
อืม
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดตอนที่ปูมันกำลังผอมไปคุณยิ่งรีดปูมันจะยิ่งแย่
อือฮึ
นะครับ
ค่ะอืม
ครับ นอกเหนือจากมุมมองการลงทุนครับพี่ปิงยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจก็คือบรรดาบริษัทจดทะเบียนต่างๆที่หวังพึ่งพิงตลาดทุนนะครับในการเข้าไปเป็นช่องทางการระดมทุนในการขยายธุรกิจสตาร์ทอัพต่างๆรวมถึงธุรกิจที่ใช้กลไกของตลาดทุนเนี่ยในการขยายกิจการต่างๆตรงนี้ผลกระทบจะเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ถ้าดูโดยตามเนื้อผ้าแล้วก็จะแย่ลงเพราะว่า แค่ปัจจุบันนะครับ
อืม
ตลาดหุ้นไทยก็มีบริษัทจดทะเบียนเอาแค่เฉพาะเซ็ตนะไม่นับ MAI นะมันก็ 600กว่าบริษัทแล้วอ่ะ
อือฮึ
อืม
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วมูลค่าการซื้อขายใช่ไหมครับมันมีอยู่แค่นี้คุณกระจายไปอยู่ที่600บริษัท บริษัทหนึ่งก็ซื้อขายกันกระจึ๋งหนึ่งใช่ไหมครับ
อือฮึ
บริษัทใหม่ๆเข้ามาปุ๊บมันอาจจะดูหวือหวาในช่วงแรกแต่วันเวลาผ่านไปก็จะกลับเข้ามาอยู่ในสภาพเดิมก็คือกลายเป็นซบเซา
ครับ
นะครับเพราะว่าสภาพคล่องหายนะครับพอสภาพคล่องหายไปเนี่ยการวางซื้อการวางขายมันก็แย่ลงใช่ไหมครับ
ค่ะ อืม
ครับ
ความน่าสนใจในการที่จะเข้ามาระดมทุนในตลาดหุ้นมันก็จะน้อยลงไปด้วยในอนาคต
อืม
เพราะว่าคนก็จะแบบโอ้โห IPO มาอีกแล้วปีนึงมี IPO เข้ามา20ตัว
อือ
ใช่
ค่ะ
ฮึ
ไหมครับผ่านไป5ปีกลายเป็นมีเข้ามาอีก100ตัวจากเดิมที่มีอยู่แล้ว600กว่าตัวอย่างเงี้ยแล้วมันจะซื้อขายขายกันยังไงอ่ะ
อะ
อืม
ใช่ไหมครับเมื่อคนเห็นกันอย่างเงี้ยเขาก็การระดมทุนอาจจะยากมากขึ้นนะครับ
ฮะ ครับ
ค่ะค่ะ
คือต้องเข้าใจก่อนว่า บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยการเก็บภาษีการขายหุ้นไม่ถึงขนาดจะทำให้มูลค่าการซื้อขายหายไปหรอก
อือฮึ
มันคิดอย่างนั้นไม่ถูกนะครับเพราะว่า ทุกๆวันนี้เนี่ยเราต้องคิดที่ต้นทุนด้วยเพราะว่าต้นทุนที่เกิดขึ้นจากภาษีจากการขายหุ้นเนี่ย มันจะบวกเข้ามาอีกประมาณ 0.11% เนี่ยเราต้องดูว่าต้นทุนเดิมของการซื้อขายหุ้นมันอยู่ที่เท่าไหร่
ครับ
ผมเอาที่ต่ำที่สุดเลยนะต้นทุน
ค่ะ
อือฮึ
จากการซื้อขายหุ้นที่อยู่ที่ต่ำที่สุดก็คือล้านละพัน ก็แปลว่า
ครับ
0.1% ไปกลับก็ 0.2 บวกกับภาษีก็ 0.3 ตีสัก 0.35 เลย
อื
นะครับ
อือฮึ
ม
0.35 เนี่ย มันยากมากถ้าเกิดคุณมีต้นทุนขนาดนี้แล้วคุณจะเทรดซื้อขายขายแล้วให้เป็นกำไรเพราะว่า ช่อง
อืม
หนึ่งช่องที่ โดยเฉลี่ยแล้วครับหนึ่งช่องมันจะให้ผลตอบแทนแค่ประมาณ
ครับ
0.4 ถึง 0.5%
อือฮึ
อืม
แต่ว่าคุณจะเทรดแล้วให้มันคุ้ม กับต้นทุนที่เกิดขึ้นเนี่ยแล้วใช้แค่หนึ่งช่องอ่ะมันไม่ได้เหมือนเดิมละ
อืมค่ะ
พอมันไม่ได้เหมือนเดิมเนี่ยครับ แปลว่าเขาต้องอาศัยเป็นสองช่องใช่ป่ะ
ครับ
งั้นความถี่ <laughs> ในการซื้อขายอ่ะ
ในการเทรดนะครับ
ความถี่ในการซื้อขายมันจะลงบางคนบอกว่าเอาก็ดีออกตลาดจะได้ไม่สวิง
เออ ครับ
อืม
ไม่ต้องมีการเทรดแบบนี้
มีเสถียรภาพอะไรอย่างงี้
มันไม่ใช่
อา
ค่ะอืม
คือตลาดที่ดีอะครับมันต้องมีสภาพคล่องที่ดีหมายความว่ามันจะต้องมีคนที่อยู่ในตลาดหลากหลายประเภทแล้วก็ประเภทที่จะช่วยเสริมสภาพคล่องตลาดคือคนที่เล่นสั้นแบบนี้แหละเพราะว่าเขาจะวางซื้อแล้วก็วางขายเนี่ยไม่ห่างกัน
ครับ อือฮึ
พอวางซื้อวางขายไม่ห่างกันอย่างเช่นมันก็จะเป็นประโยชน์ต่อผมซึ่งอาจจะเป็นลงทุนระยะยาวผมก็เอาอยากจะซื้อก็มีคนรอขายให้
ครับ
ค่ะ
ผมอยากจะขายก็มีคนพร้อมรอซื้อซึ่งเขาอาจจะวัตถุประสงค์คนละอย่างกับผมอย่างเงี้ย
อา
มันก็เลยจะเป็น
อืม
อืม
ตัวเสริมสภาพคล่องดังนั้นถ้าเกิดสมมติว่า คนที่คอยซื้อขายขายเขายั้งมือเขาต้องมาวางห่างกันมากขึ้น
อืม
ก็เป็นความเสี่ยงไง
ครับ
ต่อพวกนักลงทุนในแบบรูปแบบอื่นอย่างเช่นผมเป็นนักลงทุนระยะยาว ผมก็อาจจะซื้อจะขายก็ยากละ
อืมอืม
นะครับโดยรวมมันก็เลยจะมีแต่ทำให้แย่ลง
อืม
ครับ
นะครับ
เห็นได้ชัดว่ากระทบไม่ว่าจะเป็นระยะสั้นหรือระยะยาวนะครับในเชิงสภาพคล่องถ้าเกิดมันหดหายไปตรงนี้นะฮะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะคุณปิงคะมันมีอีกประเด็นหนึ่งที่หลายคนเขาตั้งคำถามเหมือนกันก็คือว่าเอ๊ะการตั้งเรื่องของการจัดเก็บภาษีนี้จะเป็นการเอื้อต่อ
อืม
Market Maker ไหมคะแล้วเขาคือใครกันแน่คุณปิงมีความเห็นยังไงคะ
มันไม่ได้เป็นมันไม่ได้เอื้อต่อ Market Maker จริงแล้วเขาก็แปลออกมาแล้วก็เป็นข่าวแบบไม่เหมาะสมเช่นโอ้โหไม่เก็บภาษี
ค่ะ
นักลงทุนรายใหญ่มันไม่ใช่นะครับ
อืมค่ะ
คือต้องเข้าใจก่อนว่า Market Maker เนี่ยเป็นเหมือนผู้ดูแลสภาพคล่องเขาไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสีย
ค่ะ อืม
นะครับไอ้อย่างยกตัวอย่างเช่นผู้ออกพวก DW
อืมอืม
ผู้ออกตราสารอย่าง DW เนี่ยคือหน้าที่เขาคือเขาอยากขายของเขาอยากขายของในสิ่งที่เขาออก ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าคุณเอาแต่ขายอย่างเดียวอ่ะ
อืม
มันก็ไม่ได้เขาก็ต้องเป็นเหมือนรับซื้อด้วยเหมือนร้านขายทองอะครับ
ค่ะ
คุณขายทองไปคุณก็ต้องรอรับซื้อกลับ
ครับ
ใช่ไหมครับเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกว่าเอ้ยขายไปแล้วแล้วก็สามารถรับซื้อกลับคืนมาได้ เพียงแต่ว่า DW เนี่ยเขาก็ต้องบริหารสภาพคล่องตรงนี้นะครับการบริหารสภาพคล่องเขาไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสีย เพราะเขาต้องซื้อขายขายซื้อขายขายเพื่อให้มันสภาพคล่องมันยังมีอยู่การไม่เก็บภาษีเขาก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ถูกต้องเพราะมันไม่ได้เป็นรายได้ใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มันก็เลยมันไม่ได้ไปเอื้อหรอกเราต้องเข้าใจก่อนว่าก็มันก็จะไม่แฟร์ถ้าไปเก็บกับเขาเพราะเขาไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียเขาเป็นแค่อยากจะดูแลสภาพคล่องในของที่เขาขาย
อืม ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ทีเนี้ยพอพูดถึงเรื่องเอื้อไม่เอื้อกับกลุ่มอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมีบางไอเดียบอกว่าการเก็บภาษีจากการขายหุ้นก็เป็นการลดความเหลื่อมล้ำ
ค่ะ อืม
อืม
ของสังคมไงลดช่องว่างของสังคม
ครับ
ย้ำว่ามันคนละเรื่องกันเลย
ค่ะ
อืมฮึ
นะมันคนละเรื่องเลยมันไม่ใช่เป็นภาษีคนรวยนะครับแล้วก็อย่าไปคิดว่าเป็นคนรวยเพราะว่าในตลาดหุ้นทุกวันนี้ก็ไม่ได้มีแต่คนรวย
อืม
ครับ
มันก็มีคนหลากหลายมันมีคนหลากหลายรายได้ที่เขาเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะค่ะ
ไม่ได้เกี่ยวเลยนะครับว่าเก็บแล้วมันจะทำให้คนที่มีรายได้เยอะๆมีรายได้น้อยลงแล้วก็จะได้เทียบเท่ากับคนนี้คิดแบบนี้นี่คือตรรกะป่วยมาก
อืม
อืม
เพราะ
อืม
ฮึ
ว่าถ้าเกิดคุณอยากจะลดความเหลื่อมล้ำในสังคมเนี่ยนะครับ
ครับ
สิ่งที่ต้องทำก็คือต้องทำให้ภาพรวมเศรษฐกิจในประเทศอ่ะมันเติบโตและมีการกระจายรายได้ที่ดี
อืมฮึ
อืม
ซึ่งเรื่องพวกนี้จะให้มีการกระจายรายได้ที่ดีก็แปลว่าคุณอยากจะลดช่องว่างสังคมก็คือแปลว่าคุณต้องพัฒนาข้างล่างขึ้นมา
ครับ
ให้มี skill ให้มีรายได้ที่ให้มี
อืม
skill ที่สูงขึ้นมีรายได้ที่สูงขึ้นถูกไหมครับแล้วก็รัฐบาลเองอ่ะต้องบังคับกฎหมายอย่างเป็นธรรมเมื่อรัฐบาลบังคับใช้กฎหมายอย่างเป็นธรรมเนี่ยนะครับการที่จะมีธุรกิจใดๆที่เอารัดเอาเปรียบหรือธุรกิจอะไรที่แอบแฝงนะครับมันก็จะลดน้อยลง
อืม อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็ให้ธุรกิจต่างๆเนี่ยมันอยู่ภายใต้กรอบภายใต้กฎหมาย
อืม
นะครับและให้กฎหมายอันนั้นเนี่ยมันเอื้อให้กับประชาชนทุกคน
อืม
อืม
นะครับ
อืม
มันก็จะลดความเหลื่อมล้ำมันไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องการเก็บภาษีจากการขายหุ้นแล้วจะลดความเหลื่อมล้ำมันคนละเรื่อง
ครับ
อืม
แต่อีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจครับก็คือเรื่องของแนวทางการจัดเก็บภาษีในชุดนี้เองเนี่ยถ้าเราจะเปรียบเทียบกับต่างประเทศนะครับแนวทางการแข่งขันของเราที่ผ่านมาเราเคยมีการชนะนะครับในเชิงการเป็นประเทศผู้นำที่มีสภาพคล่องสูงสุดในอาเซียนมาแล้วน้ำหนักตรงนี้เองมันจะทำให้เราเนี่ยกลับมามีเรื่องของปริมาณการซื้อขายที่หดตัวลงจนขีดความสามารถทางการแข่งขันมันลดลงไปมากน้อยขนาดไหนครับ
ก็เป็นความน่าเป็นห่วง
อืม
นะครับคือเราต้องเข้าใจก่อนว่าเศรษฐกิจไทยที่ผ่านมาก็มีการเติบโตแล้วก็อยู่ในแถวหน้าของอาเซียน
ครับ
นะครับแล้วก็ประชากรในประเทศเองก็ มีรายได้ต่อหัวที่ดีขึ้นบ้างนะครับ แล้วก็มีประชาชนส่วนหนึ่งก็เอาเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นใช่ไหมครับมันก็ทำให้มีสภาพคล่องที่ดีนะครับ แต่ปัญหาในอนาคตเนี่ยก็คือเรากำลังจะสูญเสียตำแหน่งสำคัญสำคัญไปหลายอย่างนะครับเช่นประเทศเพื่อนบ้านเราหรือใกล้เคียงเราอย่างเช่นเวียดนามก็
อืม
GDP กำลังเร่งโตแล้วก็อีกไม่นานก็คือโตมากกว่าเรา
อืม
แต่แน่นอนเมื่อเศรษฐกิจเขาดีขึ้นตลาดทุนเขาก็จะพัฒนาตามไปด้วย
ค่ะ
ครับ
ดังนั้นในอนาคตผมก็เชื่อว่าตลาดที่จะมีสภาพคล่องสูงในอาเซียนก็คงไม่ใช่จำเป็นต้องเป็นตลาดหุ้นไทยมันก็จะเป็นตลาดหุ้นอื่นๆอันนี้คือโดยตัวมันเองมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องภาษีหรือไม่เกี่ยวเรื่องภาษีนะครับผมกำลังจะบอ
ครับ
ค่ะ
กว่า โดยภาพรวมแล้วเนี่ย สภาพคล่องหรือการเจริญเติบโตของตลาดมันก็สอดคล้องไปกับการเติบโตของเศรษฐกิจในประเทศ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วเรากำลังอยู่ในช่วงของการ ถดถอย หมายความว่าการเติบโตเศรษฐกิจในประเทศมันต่ำมาก
อืม ครับ
อืม
ต่ำแบบโตแค่ปีละเปอร์เซ็นต์ 2% นี่ทุกวันนี้นี่เราโตมา2ปี3ปียังไม่ได้เทียบเท่ากับตอนกลับไปตอนโควิดเลยนะ
อืม
อืม
แต่ประเทศอื่นเขากลับไปกันหมดแล้วนะครับ
ค่ะ
มันก็เท่ากับว่าทุกวันนี้ที่เราไม่กลับไปก็เพราะว่าเรามัวแต่พึ่งพา
ครับ
เครื่องจักรที่ชื่อว่าการท่องเที่ยวเราไม่สามารถใช้เครื่องจักรอื่นๆได้เลย
อืม อื
อืม
ม
ใช่ไหมครับแต่ประเทศอื่นๆเนี่ยแม้ว่าการท่องเที่ยวเขาจะยังไม่กลับมาเพราะมันไม่มีประเทศไหนที่กลับมา
อืม
ใช่ไหมครับมันก็ยังไม่กลับมาเต็มร้อยอ่ะแต่ว่าเขามีเครื่องจักรอื่นๆช่วยไปหมดเลย
ค่ะ
อันนี้คือความบกพร่องของโครงสร้างของเศรษฐกิจไทยแต่เรื่องการเก็บภาษีจากการขายหุ้นเนี่ยผมบอกแล้วว่าผมไม่ได้บอกว่าไม่เห็นด้วยคือผมเห็นด้วย
อืม
แต่ได้ไม่คุ้มเสียค่ะ
แต่การเก็บภาษี แต่การเก็บภาษีที่ดีควรต้องเก็บแล้วเนี่ยทำให้แหล่งที่เก็บเนี่ยมันเติบโต
ครับ
เขาจะได้จ่ายภาษีให้กับคุณมากขึ้น
อืม
มันเป็นการเก็บภาษีที่ฉลาดไง
อืม
เหมือนกับว่าคุณน่ะเลี้ยงไก่ คุณก็ต้องขุนไก่ให้มันอ้วนๆดูแลมันให้ดีเขาจะได้ออกไข่ให้คุณตลอดเวลา
ค่ะ
แต่ปรากฏว่า เขาไม่ได้ทำแบบนั้นเพราะไก่เนี่ยมันกำลังผอมโฮก
ครับ
แต่คุณก็ยังไป
อืม
เก็บเพิ่มอีก
บีบนะฮะไปบีบเอาไข่ไปบีบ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 แล้วคุณก็ไม่ได้ป้อนอาหารอะไรให้กับเขาได้อย่างสมควรอย่างเงี้ย
เออ เออฮะ
ก็อีกไม่นานไก่มันก็ต้องตายถูกป่ะ
อืม
ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดคุณขุนไก่ให้ดีอ่ะไก่มันอาจจะออกไข่มาเป็นไข่ทองคำก็ได้
ครับ
นะครับ
อืมฮึ
นั้นนี่คือสิ่งที่เราบอกว่าไม่ได้บอกว่าไม่เห็นด้วยกับการเก็บภาษีย้ำอีกทีนึงนะครับเห็น
ครับ
ค่ะ
ด้วยแต่ว่า มันต้องเหมาะสมแล้วก็อยู่ในช่วงเวลาที่ดีแล้วก็ทำให้ไก่เนี่ยมันโตขึ้นมันอ้วนขึ้น
อืมฮึ โอเคครับวันนี้ชัดเจนครับครบถ้วนทุกประเด็นนะครับหลากหลายประเด็นที่ได้ร่วมพูดคุยในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับพี่ปิง
ค่ะ ขอบคุณมากเลยคุณปิง ค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นะฮะ
สวัสดีค่ะ
ก็ถือเป็นการแสดงความคิดเห็นนะฮะแนวทางการจัดเก็บคือไม่ได้ไม่เห็นด้วยเพียงแต่
ใช่ค่ะ อ่า
timing ระยะเวลาในช่วงนี้เองเนี่ยสภาพเศรษฐกิจมันยังไม่ฟื้นเลยแล้วก็มูลค่าการซื้อขายนะครับจากหลักแสนล้านมันหดลงมาเหลือหลัก 50,000 ล้าน
อืม
จังหวะเวลานี้อาจจะไม่เหมาะสมหรือเปล่า
ค่ะขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะที่ติดตามรายการ Business Watch ค่ะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 เพื่อไม่พลาดการติดตามรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจค่ะ